สบายดี the, สวัสดีครับยินดีต้อนร,รับเข้าสู่ซองประวัติแชนแนลนะวันนี้กบบาประวัติกาสีอ้อ,อไปไฮอ้อ,อไปสวนมั่นทุกคนนะยังบริกภคออกต้องเอาไปหรือตู้ปรือตู้แล้วกาเฮ็ดตู้ปไหมเฮ็ดบนยู่บนนอนเอากระเตมไม้เตมเลยเพิ่งลดแล้วละ่ะเขากำลังซีงอ้อไปไม้เรา ตันมาไปบ้านมาซับป้าได้สองสามมือแล้วมีไม้ไผ่นี่ยยนีอ้อไปตัดเอามือสาวนี่ตัดอายอยู่หน้าฮะเขากลุยกันเลยทุกคนเลยตอนนี้การทุกข์เอามาวิ่บ้านแล้วทุกคนนะามาได้เครื่องท้างแล้วนะบรรยากาศนี่ก็ มีแดดมีล่มอากาศกา็เราได้หนาวมาเล้ทุกคนเลยมีแดด รถแลนไปย้อนละรถเท่าละหนักไปน้อยเดียวแลนเกียสามไยอน อดแทุกคนเลยอดคนมั่นแล้นนะ วันอามาจอบรอบนั้นกับออมาอีรอบหนึ่งแล้วได้ทุกคนนะรอบนี้เป็นรอบที่สามนะออมาอนามัยไม่หักสิได้เอาฟ้าเอามาปู เฮ็ดที่นอนอยู่ข้างทางนี้ทุกคนนะทางนี้เฮ็ดบอน bon, หนังลิ้นสีถือหญ้าอันนี้อ้อและเอาสังกะสีนแลมาเซ่อสังกะสี่ห้ามาลอก่อนสังกะสี่แม่ีแต่เอาสังกนะสีเก,ก,ก้านะไม่ได้ซื้อไม่ซื้อเอาสังก 9, นะสกี่ไม่ได้ใช้งานแล้วนชะื้อเอาอยู่เท่งหน้าเดนะี๋ยวฉัมาเซ่อแทนหญ้าอันนี้ วอ็เคืองลงตลดก็อ้าขนไม้ลงมาเล่งเชื่อทุกคนเลยแต่ยังไม่ได้เตาะเล็กตะปูนะเล่งขางเชื่อเดี๋ยวสิตเตาะตะปูยึดไว้คือมันแนนเตาะตะปูยึดกับมาแพทย์เบืองเล่งไม่เชื่อที่จริงกับพ่อสำนักน,นี้นะย่างตั้งสามสามซี่ถอน นี้เอมันแข็งแห้งกว่านี้กัแต่นี้จิตมันเดี๋ยวสิไลท์ใช่เปายับเสือ้อนี่แลหละยับเสื้อกันเอานี่แหละ 好嘞，好嘞、啊，大老爷，那今天咱们走了，那就先走了。Rarely, 我走那边了，你快过来。拜拜 Ini sama ini. Pak ini pasti ini. นะปูพื้นก็นเรียบร้อยแล้วทุกคน,นเลยเหลือแต่ถือหญ,ญา้าในออนนะถือหญ,ญ้าออแล้วก็ต่อแพรต่อเพลเลยก็เอาสังซีขึ้นมุ้งแทนแต่ตอนถือห้าสีประเทศไทยใช่เปลงนะถือแล้วเดียวตอนตอน,ตอนมุ้งสังสีไปแล้วห้าสิีไทยทุกคนเบิ่งนี่มันอยู่แล้วปูแล้วแล้วก็อยู่ลเลยทุกคนเลยว่าถือหญ้าเลยก็ได้คบแล้ววันนี้ก็ทุกคนเลยตอนนี้ก็ถือหญ,ญาอ้ามาแล้วนะมือล่างข้าวเดี๋ยที่ขึ้นไป แาเ่ไม้ไ่เอาบางส่แล้วก็ขึ้นไปไหมเปล่ยนไกันเปียนก็เก็บไม้เก้ามาที่บ้านนะไไเอะนั่นไม้เก้าเขาขึ้นแล้วสามตัวยังเหลืออีกตัวนงขึ้นตแล้วจ้ะากสีขึ้นมุ่งทุกคนเะาสีมุ่งแล้วก็เลอฟามือาขงบ่มีฟานะฟามันก็สีอ่อาฟาไมน้นะฟาไม้ไผ่ฟาไม่แห้นั่นแหละเขาซาไมา,าในเมืองในตลาดเมืองเดี๋ยว้าสีกป่ยนแล้วก็มะ เห็นแล้วล้ะทุกคนเลยแต่ฝาเขายังบ่ทันได้นะบ่ mm. มีฝาเชื่ mm. ์ mm. สังสีนี่นก็ฮาดนะ mm. สีเก้าไม่ได้ mm. ขอเป็นตัวไม้เชื่อ mm. ยังสังสีสองแผน mm. ่นมม่งตูบแล้วกับตัดละมั่นทุกคนเลย สาละม,มันไว้เห็นเงาในดินแตนกระดูกควาดเปิ่งโหดกยูโหมันจะทุกคนลนยะโหโดกแต่ว่ามุ่งเน่เพลินนะซ้ำเข้าเข้าเห็นน,น้อยก็เห็นกับมี่ คลิปนี้กับบวันกับสีได้จบไว้นสำนีก้อนทุกคนเลยไว้เพาะการคลิปหน้าคลิปในขอมกครบเจอทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบะวัน